ใจนี้เป็นความจำเป็นมากยิ่งกว่าร่างกายเป็นไหนๆเพราะร่างกายของคนคนหนึ่งอายุน่าจะยุติลงไปในเวลาลมหายใจขาดดิ้นไปเท่านั้น ลมหายใจขาดลงไปธาตุขันธ์หมดความสืบต่อหมดราคาราคาสมบัติเงินทองเข้าของที่มีมากน้อยก็ขาดกันไปโดยลำดับในขณะที่ลมหายใจขาดลงไปนี่แล้วสิ่งเหล่านั้นขาดลงไปลมหายใจขาดลงไปพวกนี้ไม่ได้เป็นบาปเป็นกรรม ไม่ได้เป็นทุกข์เป็นร้อนร่างกายแตกลงไปจากส่วนผสมคือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ก็กลายลงไปเป็นดินน้ำลมไฟตามเดิมสมบัติเงินทองเขาของมีมากน้อยเขาก็เป็นแร่ธาตุต่างๆอยู่ตามสภาพของเขาอย่างนั้นแต่ส่วนใจนี้ตายลงไปแล้วนี่คือธาตุขันธ์นี้สลายเรียกว่าตาย ส่วนใจนั้นไม่ตายตามหลักความจริงเป็นอย่างนี้มาดั้งเดิมแต่กับไหนการใด ไม่เคยมี พระพุทธเจ้าพระองค์ใดตรัสบอกออกมาว่าจิตนี้ตายแล้วสูญ ไม่มี จิตนี้เป็นนักท่องเที่ยว คำว่าเกิดให้แก่ไป อาศัยสิ่งใด เป็นส่วนผสมเช่นเกิดเป็นสัตว์เป็นบุคคลก็เป็นส่วนผสมอันหนึ่งเรียกว่าเกิด ส่วนใจนี้ไม่เคยเกิดหากไปอาศัยสิ่งนั้นๆตามอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วของตน ซึ่งไม่เป็นของแน่นอนขึ้นอยู่กับกรรมดีกรรมชั่ว เมื่อเราไม่ไม่ดีเราทำความชั่วเสียบัดนี้แม้ชาตินี้เราจะเป็นใหญ่เป็นโตมียศถาวรศักดิ์สูงต่ำประการไรสมบัติเงินทองเข้าของบริษัทบริวารมากมายเพียงไร พอ ลมหายใจขาดลงไปแล้วนั้นสิ่งเหล่านี้จะสลายตัวไปทันทีภพใหม่จะ เป็นขึ้นมาในจิตใจดวงนี้แล้วจิตใจดวงนี้ได้สร้างบาปสร้างบุญอย่างไรไว้หรือไม่ ถ้าเลยสร้างบาปก็มีแต่เรื่องบาปเรื่องกรรม บีบี้สีไฟให้ไปเกิดในภพไม่พึงหวังเช่นเกิดภพนี้เป็นคน เกิดภพหน้ากลายเป็นอย่างน้อยเป็นสัตว์ เป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์นรกตกนรกอเวจีไปเรื่อยๆตามหน้าแห่งกรรมดีกรรมชั่วของใจดวงไม่เคยตายนี้ แต่ความทุกข์ยอมรับว่าทุกข์ทุกข์จะทุกข์มากทุกข์น้อยขนาดไหนยอมรับว่าทุกข์แต่ไม่ยอมชิบหายคือใจดวงนี้ใจดวงนี้จึงสมบุกสมบันมากยิ่งกว่าร่างกายในภพชาติหนึ่งๆจึงขอให้ชาวพุทธเราสนใจพินิจพิจารณาส่วนสำคัญคือใจดวงนี้ซึ่งเป็นรากฐานแห่งภพแห่งชาติทั้งดีทั้งชั่วซึ่งเราจะเป็นผู้รับผิดชอบแต่ผู้เดียว ให้พินิจพิจารณาค้นขวายรักษาจิตใจของเราให้ไปในทางที่ดี พาทำแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่ชั่วจะเป็นภัยต่อใจเองใจ จะได้รับความทุกข์จากสิ่งชั่วที่ตัวทำลงไปนั่นแหละเช่นเป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์นรกอเวจีตกลงไปในนรกอเวจีกี่กัปกี่กัลป์ตามอำนาจแห่งกรรมชั่วของตนมีมากมีน้อย ก็ต้องไปตกอยู่งั้นเราเป็นผู้รับเคราะห์รับกรรมแห่งการกระทำดีชั่วของเรา ส่วนใจนี้ไม่เคยชิบหาย จะตกนรกกี่กัปกี่กัลป์ตามตำรับตำราที่แสดงออกมาจากองค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ทุกๆพระองค์ไม่เคยแย้งกันเลย ว่านรกมีสัตว์ทั้งหลายตกนรก ตามขั้นภูมิของนรกตามที่ท่านแสดงไว้ว่านรกมียี่สิบห้าหลุม นี่ใครเป็นคนแสดง คนหูหนวกตาบอดตาสีตาสาอยู่ตามท้องนานี่ใครจะไม่มาแสดงอย่างนี้ได้เลย เป็นแบบเป็นฉบับให้โลกนี้ต้องเป็นศาสดาองค์เอกมาสอนเป็นแบบเป็นฉบับเพราะพระองค์ทรงตรัสรู้ธรรมเป็นแบบเป็นฉบับมาแล้วจึงได้มาสั่งสอนสัตว์โลกท่านสอนว่านรกมีใครจะลบล้างนรกว่าไม่มีนี้ไม่ได้นอกจากความสำคัญมั่นหมายซึ่งเป็นตัวกิเลสหลอกลวงตัวเอง ให้มืดดำเข้าไปอีกแล้วสร้างกรรมคือความชั่วช้าละมกให้หนักเข้าไปอีกแล้วจมในโลกหลุมเก่านั้นโดยไม่รู้สึกตัวว่าเคยตกมา ทั้งๆที่ฟื้นขึ้นมาก็มาทำความชั่วอีกตกไปอีกแล้วก็ไปเสวยกองทุกข์อีกด้วยจิตดวงที่ไม่ตายนี่แหละนี่จึงต้องให้พากันระมัดระวังการห่างเหินศาสนานั้นคือการห่างเหินจากความดิบความดีความสุขความเจริญรุ่งเรือง เรียกว่าห่างจากความสุขพูดง่ายๆการใกล้ชิดติดพันกับอรรถกับธรรมให้เหมาะสมดังที่กล่าวมาในงานทั้งทางส่วนร่างกายและทางส่วนจิตใจคือการปฏิบัติต่อจิตใจด้วยดีนี้เป็นความชอบธรรม สม่ำเสมอ ในเวลาเราพยายามรักษาตัวของเราก็เท่ากับเรามีคุณค่าอยู่ทั้งวันทั้งคืน ถ้าเราได้ทำลายตัวด้วยความชั่วเสียเมื่อไหร่นั่นแหละคือเราทำลายตัวของเรา ถึงใครจะมายกยอเราเป็น ขึ้นอยู่ในสวรรค์ชั้นพรหมก็มีแต่ลมปากตัวของเราเองจมอยู่กับความชั่วที่เป็นภัยเผาตัวอยู่นั่นแหละ ไม่เป็นอื่นเป็นไรไม่เช่นนั้นจะเรียกว่าศาสดาองค์เอก ไปไม่ได้เพราะตรัสยังไงต้องเป็นอย่างนั้นตามที่ทรงรู้ทรงเห็นทุกอย่างแล้วจึงมาสอนโลกท่านเรียกว่าสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วไม่มีใครที่จะตรัสชอบยิ่งกว่าศาสดาองค์เอกมาสอนโลกจนกระทั่งปัจจุบันนี้ เช่นพระพุทธเจ้าของเราองค์พระองค์นี้ก็ทรงประทานพระศาสนาหรือทางเดินเอาไว้เพื่อเราทั้งหลายถึง ห้าพัน ปี เวลานี้ศาสนาก็สมบูรณ์อยู่กับเราเท่ากับพระพุทธเจ้า ศาสดาองค์เอกสถิตอยู่กับเราผู้มีธรรมอยู่ในใจรัก ความดีดีงามทั้งหลาย พุทโธคำเดียวกระเทือนทั่วแดนโลกธาตุพระพุทธเจ้ามีมากขนาดไหน ธัมโมที่ครอบโลกธาตุอยู่นี้มีมากขนาดไหนสังโฆที่เป็นสรณะของพวกเรานี้ ท่านเป็นพระสงฆ์มากี่ยุคกี่สมัยตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระองค์ใด ที่ตรัสรู้ขึ้นมามีสาวกติดแนบมาด้วยตลอดถึงปัจจุบันนี้มีมากขนาดไหนสาวกเหล่านี้เป็นธรรมธาตุเป็นธรรมธาตุที่เลิศเลอได้เข้าถึงใจเราเมื่อเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดี มีความรักใคร่ใกล้ชิดต่ออรรถต่อธรรมอยู่โดยสม่ำเสมอแล้วก็เท่ากับเราตามเสด็จพระพุทธเจ้า อยู่ทุกฝีก้าวของเรานั่นแหละพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พอระลึกคำไหนขึ้นเป็นอันเดียวกันเป็นอันเดียวกันเลิศเหมือนกันหมดนี่ขอให้พากันรักกันสงวนให้มากนะจิตใจทหารจะห่างเหินจากศาสนาจากอรรถจากธรรมแล้วเรียกว่าห่างเหินจากความหวังของเราเพราะโลกนี้ไม่ได้หวังความความทุกข์ความลำบากลำบนความทรมานต่างๆหวังแต่ความสุขความสมหวังความดีงามทั้งหลายจนกระทั่งถึงความสุขความเจริญจนถึงความพ้นทุกข์นี่เป็น ความมุ่งหมายของโลกทั่วๆไปมุ่งหมายกัน แต่จะเป็นไปตามความมุ่งหมายหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับการดำเนินงานของเรา ดำเนินงานอย่างที่ว่านี่แหละเช่นเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ด้วยการอบรมจิตใจให้มีความสงบร่มเย็นในเวลาว่างที่จะหลับจะนอน ไหว้พระย่อๆเราไม่ได้มากเอาย่อๆก็เอา ให้มีสติคำไหว้พระอิติปิโสภควาก็ให้มีสติติดแนบอยู่กับคำอิติปิโสภควา แล้วเวลาเข้ามาบริกรรมภาวนาย่อๆไม่เอามากเช่นเอาพุทโธก็ได้ธัมโมก็ได้หรือสังโฆก็ได้ ให้ติดแนบอยู่ในใจด้วยความมีสติจดจ่อบังคับจิตของเราไม่ให้มันเพ่นพ่านไปในอารมณ์อื่นใด ซึ่งเคยหลอกลวงเรามาตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับความคิดปรุงเหล่านี้ไม่เคยสงบตัว นี่คือความคิดปรุงของกิเลสตัณหาซึ่งก่อฟืนก่อไฟมาเผาเรา ให้เกิดความเดือดร้อนอยู่ภายในจิตใจตลอดเวลานี้บังคับอารมณ์นั้นออกให้หมดให้เหลือตั้งแต่อารมณ์แห่งพุทโธคำเดียวเปิดช่องทางให้พุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆบทใดก็ได้ตามแต่เราที่นำมาบริกรรมให้อยู่กับธัมโมธัมโมเป็นทางเดินของธรรมจะนำความสุขความร่มเย็นเป็นสุขความสงบเย็นใจขึ้นจากเราที่บำเพ็ญคำว่า พุทโธพุทโธเป็นต้นนี่คือการบำเพ็ญธรรม จากความคิดความปรุงซึ่งเป็นธรรม ความคิดความปรุงที่เป็นกิเลสตัณหาทั้งหลายนั้นเป็นฟืนเป็นไฟมาเผาไหม้เรา เมื่อเราระลึกอยู่อย่างนี้ก็เท่ากับเราตามเสด็จพระพุทธเจ้าอยู่ทุกฝีก้าว การทำบุญทุกประเภทเป็นการเสด็จตามพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลาและ จะถึงความพ้นทุกข์ด้วยอำนาจแห่งความดีคือบุญกุศลนี้ทางนั้น คนเราจะถึงความพ้นทุกข์ได้เพราะการทำความชั่วช้าลามกนี้ไม่เคยมี ถ้าหากว่ามีได้อย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องมาตรัสรู้สอนโลกไปตามแนวทางของศาสดาผู้พ้นโลกไปแล้วก็จะต้องสอนไปแบบนรกอเวจีแบบกิเลสตัณหา สอนไปแบบให้ สร้างตั้งแต่ความชั่วช้าลามกจกเปรตไปอย่างนั้น แล้วก็จะไปสวรรค์ไปนิพพานด้วยกันหมดศาสดาก็ไม่มีในโลกนี่ก็เพราะหนีความจริงไปไม่ได้ ผู้ทำความชั่วต้องได้รับความทุกข์วันยั่งค่ำผู้ทำความดีต้องได้ผลดีเป็นความสุขตลอดไปนี่คือความจริงศาสดาตรัสรู้ตามธรรมแถวนี้ไม่ได้ตรัสรู้อย่างอื่น เราเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าขอให้ระลึกเนื้อระลึกรู้สึกตัวอย่าได้ห่างเหินจากอรรถจากธรรมจะเสียตัวของเรา เราจะมีคุณค่าจากใจที่มีธรรม ไม่ได้มีคุณค่าจากสิ่งอื่นใดภายนอกยิ่งกว่าธรรม ธรรมเป็นของธรรมชาติที่เลิศเลอยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดทั้งสามแดนโลกธาตุไม่มีอะไรเหนือธรรมขอให้ลึกถึงธรรมเราอย่าเห็นสิ่งเหล่านั้น ที่นอกเหนือไปจากธรรมแล้วนี่ว่าดีว่ายิ่งว่าวิเศษวิโสกว่าธรรมนั่นแหละส้วมและฐานมันจะกลายขึ้นมาพอกหัวเราเทิดทูนส้วมเทิดทูนฐานซึ่งเป็นของสกปรกแข่งพระพุทธเจ้าเหยียบหัวพระพุทธเจ้าไปส่วนที่ จะเหม็นคลุ้งนั้นคือหัวของเราเองหัวใจของเราเองตกทุกข์ได้ยากลำบากลงในนรกอเวจีก็เป็น หัวใจของเราดวงที่สกปรกด้วยมูดด้วยคูถนี่เองนี่ เพราะฝืนคำของพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงสอนโลกท่านไม่ได้แม้พระคนเดียวก็ไม่เคยมีรายใดที่ว่าทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วไปตกนรกหมกไหม ไปติดคุกติดตารางเพราะการทำความดีนอกจากมีเป็นกฎแห่งกรรมอันหนึ่งหรือความปิ้นป้อนหลอกลวงของกันและกันคนทำดีพลิกเป็นคำคนคนทำชั่วไปเสียคนทำชั่วพลิกให้เป็นทำดีไปเสียด้วยความหลอกลวงปิ้นป้อนหลอกลวงของกิเลสซึ่งมีหลายสารพันคมนี้มันเป็นไปได้ ถึงจะไปติดคุกก็ตามคนที่ดีอยู่แล้วอยู่ในเรือนจำก็เป็นคนดี คนที่ไม่ไม่ติดคุกแต่เป็นคนชั่วอยู่นอกเรือนจำก็เป็นคนชั่วนอกเรือนจำเป็นทุกข์ในเรือนนอกเรือนจำอยู่นั่นแหละไม่นอกเหนือไปจากรางความจริงนี้ไปได้เลย เพราะฉะนั้นเราเป็นลูกชาวพุทธขอให้ทุกทุกท่านได้หนักในอรรถในธรรม ศาสนาห่างเหินจากชาวพุทธเราไม่ใช่ของดี การกระทำของเราจะเอ็นจะเอียงไปทางความชั่วฟืนไฟจะค่อยลุกลามเข้ามาลุกลามขึ้นมาเพราะความชั่วเป็นเหยื่อ ให้ เป็นเชื้อของไฟให้ไฟเผาเข้ามาได้ถ้าเป็นความดีงามคือการประพฤติตัวเป็นคนดีทำหน้าที่การงานด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วเราจะมีความสุข เป็นเต็มยศในตัวของเราแม้จะทุกข์จะจนหนโลกขนาดไหนก็ตามแต่ใจมีธรรมเท่ากับเป็นผู้สมบูรณ์อยู่ภายในใจที่เลิศเลอ เพราะธรรมเป็นธรรมชาติเลิศเลอของหัวใจใดเลิศเลอส่วนนอกนั้นไม่มีอะไรเป็นเครื่องประดับอาศัยกันไปชั่วกาลชั่วเวลาเท่านั้น ที่สำคัญมากก็คือธรรมการสร้างความดี ความคุณงามความดีทุกด้านเช่นการให้ทานก็เรียกว่าสร้างธรรมคือความดีงามเข้าสู่ตนสร้างบุญสร้างกุศลรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาเหล่านี้ล้วนแล้วตั้งแต่การสร้างบุญสร้างกุศลหนุนจิตใจของเราให้มีคุณค่ามีราคาทรงสภาพแห่งความดีงามอยู่ตลอดไปตายแล้วไปความสุขนี้ไม่ต้องบอก ไม่มีพระพุทธเจ้าพระองค์ใด จะไปลากไปเข็นบรรดาสัตว์ทั้งหลายทั้งทั้งที่ท่านเหล่านั้นเป็นผู้บำเพ็ญคุณงามความดีเต็มหัวใจของตนตามเสด็จพระพุทธเจ้าอยู่แต่เวลาตายแล้วต้องให้พระพุทธเจ้ามาช่วยหนุนขึ้นอย่างนี้ไม่เคยมี บุญกรรมสำเร็จรูปมาเรียบร้อยแล้วไม่ว่าชั่วไม่ว่าดี ทำชั่วลงไปใครจะ ดึงไว้ให้อยู่เท่าไรก็อยู่ไม่ได้ตกลงทั้งนั้น ลงชั่วลงชั่วลงจมไปได้ในความทุกข์ทั้งหลายได้ทั้งนั้นพระพุทธเจ้ากี่พระองค์ก็มาฉุดลากไว้ไม่ได้เพราะเจ้าของเป็นผู้ทำเอง และการสร้างความดีก็เหมือนกันจึงไม่จำเป็นจะต้องให้พระพุทธเจ้ามาฉุดลากขึ้นบุญกุศลที่เราสร้างนั่นแหละเป็นเครื่องฉุดลากเราเองเราเองนี่แหละท่านเรียกว่าธรรม ท่านทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธที่ยังไม่เคยได้ สนิทจิตจมกับธรรมขอให้นำไปพืชปฏิบัติเราจะได้เห็นให้ความเห็นความสง่างามของเราภายในจิตใจที่เกี่ยวข้องพัวพันกับธรรมของพระพุทธเจ้าว่าเป็นจิตประเภทใดตั้งแต่ก่อนเราก็หมักหมมกับความชั่วช้าละมกอารมณ์ธรรมดาเหมือนโลกทั่วไปเขาเหมือนเราเราเหมือนเขาก็ไม่ทราบว่าใครได้สุขใครได้ทุกข์ไปที่ไหนก็มีแต่คนบ่นเพ้อกันไปหมดทั่วโลกดินแดนหาความสุขความสบายไม่ได้ทั้งๆที่ใครก็หาตั้งแต่ความสุขความเจริญหาแต่ความสมหวังและครั้นได้มาก็มีแต่ความผิดหวังผิดหวังมันจะเพราะอย่างยิ่งมันสุมอยู่ภายในหัวใจ กิริยามารยาทภายนอกมีความสดสวยงดงามน่าเคารพบูชาน่ารักน่าชอบใจแต่ภายในหัวใจนั้นคือความชั่วความไม่ดีของตัวเองเผาสุมอยู่ภายในหัวอกตัวเองไม่ชมคนอื่นมาชมเท่าไหร่ก็ไม่เกิดผลเกิดประโยชน์เพราะตัวเองเป็นผู้ร้อนเมื่อเราทำตัวของเราให้เป็นผู้เย็นด้วยคุณธรรมแล้วใครจะตำหนิติเตียนอย่างไรก็ตามมีตั้งแต่ความเย็นฉ่ำอยู่ภายในจิตใจนี่เรียกว่าธรรม ผู้บำเพ็ญธรรมจะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะ ต้องเป็นอย่างนี้ด้วยกันทั้งนั้นศาสดาองค์เอกจึงเป็นเอกตลอดมาพูดไม่มีผิดพลาดไม่เหมือนกิเลสตัณหาที่มีร้อยสันพันคมหลอกลวงต้มตุ๋นสัตว์โลกนี้เก่งแล้วสัตว์โลกก็ชอบมันซะด้วยมันว่าอะไรนี้ดีหมดดีหมดถ้าเป็นกิเลสว่าดีหมด ถ้าเป็นธรรมว่านี่มันไม่อยากเชื่อนี่เพราะเหตุไรก็เพราะกิเลสมันกีดมันขวางถ้าเราจะสร้างคุณงามความดีกิเลสมันมีกำลังมากกว่ามันก็กีดกขวางภายในจิตใจของเราให้กีดตันอั้นตู้ไปเสียหาว่าไม่มีเวลาเวลาหาว่าไม่มีเงินมีทองมีข้าวมีของหาไปทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่จะ กีดขวางการทำดีได้กิเลสจะหามาปิดกำแพงเจ็ดชั้นสู้กิเลสไม่ได้นะห้ามจนกระทั่งอยู่หมัดเลย ทำความดีก็ไม่ได้จะให้ทานเข้าทัพพีหนึ่งก็เสียดายอืมวัตถุมากกว่านั้นก็เสียดายเพราะกิเลส หึงหวงนี่กิเลสมันก็ โยนทุกข์เข้ามาให้ทำอีกเรียกว่าการทำคุณงามความดีทั้งหลายนี่ทำลำบากลำบน การทำตามกิเลสมันไม่ลำบากเพราะมันไหลไปเลยแน่นี่แหละกิเลสหลอกสัตว์โลกความตามความจริงแล้วการสร้างความดีลำบากที่ไหนความดีคือบุญคือกุศลทำใครให้ลำบาก นอกจากกิเลสเท่านั้นมันกีดมันขวางไม่ให้ทำบุญให้ทานนี่คือตัวกีดขวางของกิเลสมองดูหลังของมันข้างหลังของมันที่มันหนุนหัวใจกีดกั้นความดีของเราไม่ทำนี่บ้างเราจะได้รู้เนื้อรู้ตัว การสร้างคุณงามความดีพระพุทธเจ้าหลุดพ้นจากทุกข์สาวกทั้งหลายหลุดพ้นจากทุกข์สัตว์โลกหลุดพ้นจากทุกข์เพราะการสร้างคุณงามความดีทั้งนั้น ไม่เคยมีผู้ใดที่ว่าตกนรกหมกไหม้ไปเพราะการสร้างความดีนอกจากผู้สร้างบาปบาปกรรมไม่เชื่อฟังคำสอนของพระพุทธเจ้านี้จมได้ไม่สงสัยนี่แหละวันนี้ได้เทศนาว่าการให้บรรดาเราทั้งหลายได้ยินได้ฟังเริ่มต้นมาตั้งแต่ออกช่วยชาติบ้านเมืองจนกระทั่งบัดนี้และต่อไปนี้ก็จะช่วย บ้านเมืองของเราให้เป็นไปและให้ขอให้กลมกลืนกับศีลกับธรรมเรื่อยๆไป นะบรรดาเราทั้งหลายอย่าห่างเหินอรรถธรรมซึ่งเป็นของเลิศเลยเราจะเลวลงทุกวันทุกวันนะไอ้ความเสกสรรปัญญาว่าดิบว่าดีอย่างนั้นมันเป็นเรื่องของกิเลสมันเสกสรรกันได้ง่ายทั้งทั้งที่มันไม่ได้ดีไปตามความเสกสรรแต่การทำความดีเสกสรรไม่เสกสรรมันหนักดีอยู่ภายในจิตใจของเราเช่นเรานั่งภาวนา จิตใจมันดื้อมันด้านหักโหมกันอย่างเต็มที่เต็มทางเอาไม่ยอมให้มันคิดมันปรุงไปหากิเลสที่จะเอาฟืนไฟมาเผาตนให้มันคิดแต่เรื่องอรรถเรื่องธรรมเช่นพุทโธพุทโธเป็นต้นด้วยความไม่ให้เผลอสติ สุดท้ายจิตมันก็อยู่ในเงื้อมือของเราใจก็สงบขึ้นได้ด้วยธรรมด้วยธรรมเย็นขึ้นไปเรื่อยๆต่อไปกิเลสที่ตัววุ่นวายทั้งหลายก็ค่อยเบาไปการบำเพ็ญจิตตภาวนาก็สว่างไสวขึ้นมาสงบร่มเย็นขึ้นมาเรื่อยๆต่อไปนี้ก็เป็นความสว่างไสวจิตใจของเราที่เคยมืดตื้อมาตั้งแต่ อ้อนแต่ออกไม่เคยสว่างไสวพอเจริญเมตตาภาวนาเข้าไป ก็ชำระล้างสิ่งมืดดำคือกิเลสที่มึนหุ้มหุ้มห่อจิตใจออกไปโดยลำดับจิตใจก็สว่างก็แจ้งแจ้งขึ้นไปความสุขก็ปรากฏขึ้นมาปรากฏขึ้นมาจนกระทั่งปรากฏเป็นความอัศจรรย์ขึ้นภายในใจจิตใจของตัวเองซึ่งตั้งแต่เกิดมาเราไม่เคยเห็นความสุขประเภทนี้แต่แล้วก็มาปรากฏในเวลาเราภาวนา สู้กับกิเลสตัวยุ่งเหยิงวุ่นวายนี้ให้เข้าสู่ความสงบด้วยบทธรรมจนกลายเป็นใจสงบร่มเย็นเมื่อใจสงบร่มเย็นจนเกิดเป็นความแปลกประหลาดอัศจรรย์ขึ้นมาในตัวเองแล้วย่อมเห็นโทษความวุ่นวายใส่แสทั้งหลายได้ประจักษ์ใจเช่นเดียวกันนี่แหละผู้บำเพ็ญคุณงามความดีทั้งหลายที่ไม่ลดละความดีที่ที่เคยทำอยู่นั้นยิ่งหนักหนักขึ้นไปเพราะท่านเห็นผลของท่านดีขึ้นไปเรื่อยๆเห็นโทษของกิเลสที่เป็นชั่วช้าลามกเป็นเสี้ยนเป็นหนามนั้น หนักเข้าหนักเข้าท่านจึงสร้างตั้งแต่ความดี ยิ่งสร้างมากเท่าไหร่จิตใจยิ่งเบิกบานเบิกบานจะเป็นจะตายไม่คำนึงเพียงร่างกายนี้แตกออกไปเท่านั้นไม่ว่าสัตว์ว่าบุคคลที่ไหนเมื่อหมดสภาพแล้วมันตายได้ด้วยกัน แต่ถ้ามีความดีอยู่แล้วไม่สะทกสะท้านเหมือนผู้ที่ไม่เคยมีความดีแต่สนใจกับความชั่วตื่นขึ้นมาไม่ได้ทำความชั่วช้าละมกอยู่ไม่ได้วันนั้นเสียลวดลาย ถ้าไม่ได้ทำความชั่วเสียลวดลายถ้าได้ทำความชั่วเสียวันนั้นภูมิใจนี่แหละมันภูมิใจกับไฟนรกอเวจีตายเมื่อไรลงเลย ผู้ที่มีความภูมิใจในอรรถในธรรมด้วยการ ต่อสู้กับกิเลสตัวไม่พอใจในการสร้างบุญสร้างกุศลให้อ่อนตัวลงสร้างความดีของเราการทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาหนักขึ้นทุกวันผู้นี้ยิ่งหนักไปด้วยคุณงามความดีสร้างทางราบรื่นให้แก่ตัวเองผู้นี้การตายไม่กลัว เมื่อความดีเห็นอยู่ประจักษ์ภายในใจอะไรตายใจก็ไม่เคยตายสง่างามอยู่อยู่อย่างนี้ตลอดเวลาอะไรจะบกพร่องบกพร่องที่โลกนี้เกิดมาอยู่ในท่ามกลางแห่งกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาจะให้มันเที่ยง ถาวรไปที่ไหนโลกเขาโลกเรามันเหมือนกันแต่หัวใจนี้เมื่อมีธรรม ส่งเสริมเข้าไปแล้วใจเป็นปกติที่ไม่เคยตายอยู่แล้วยิ่งมีการส่งเสริมเข้าไปก็ยิ่งมีความสง่างามสง่างามขึ้นไปกล้าหาญชาญชัยต่อความตาย ไม่ได้กลัวเลยความตายแต่ก่อนกลัวจนตัวสั่นหาอารมณ์เพลิดเพลินเลื่อนเลื่นเริงบันเทิงเข้ามากบเอาไว้กบเอาไว้ไม่อยากคิดถึงเรื่องความตายเพราะเดือดร้อนมันเป็นอย่างนั้นจิตที่มีแต่ความชั่วถ้าจิตมีความดีแล้ว ที่ที่แรกก็กลัวตายขั้นต่อมาความดีมีมากขึ้นไม่กลัวความตาย พิจารณาความตายทั้งวันยิ่งดียิ่งเบิกทางเบิกทางพอตัวเราสร้างกำลังวังชาภายในจิตใจเป็นที่แน่ใจแล้วว่าอยู่เดี๋ยวนี้เราสุขหรือเราทุกข์ปัจจุบันนี้เราก็เป็นสุขไม่ตายนี่เราก็เห็นประจักษ์ตายไปแล้วจะอันไหนจะมาทุกข์หัวใจไม่ทุกข์แล้วอะไรจะมาทุกข์ ถ้าติดินน้ำลมไฟแตกลงไปเขาไม่เห็นเป็นความทุกข์ไม่ไปสวรรค์ไปนิพพานตกนรกอเวจีที่ไหนก็คือใจดวงเดียวนี้เองเป็นผู้ไป แต่เมื่อใจดวงนี้เป็นผู้ได้สั่งสมความดีเข้าสู่ตัวเองจนเป็นที่แน่นหนามั่นคงแล้วกลัวอะไรกลัวตายใจดวงนี้ไม่เคยตายยิ่งใจมีความบริสุทธิ์พุทโธเต็มดวงแล้วอยู่ที่ไหนท่านอยู่ได้ทั้งนั้นแหละเช่นพระพุทธเจ้า พระ พระ สังฆังสนังอาจามิพระอรหันต์ท่านทั้งหลายท่านไม่มีความหวั่น ตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ท่านก็สอนโลกด้วยความเมตตาสงสารตลอดมาถึงกาลเวลาแล้ว ในบรรดาสาวกทั้งหลายส่วนมากมักจะเข้าในป่าในเขาหาที่หลบซ่อนผ่อนคลายตัวเองสบายสบายไปตามธาตุตามขันธ์ที่หมด เวลาเวลาหมด สภาพแล้ว เข้าไปที่ไหน นั่งอยู่ในร่มไม้ร่มไหนได้หมดลมหายใจดีดผึ่งเลยจิตท่านบริสุทธิ์แล้วตั้งแต่ยังไม่ตาย ท่านสิ้นแล้ว เรื่องทุกข์ทั้งหลายในโลกที่แบกหามกันมาตั้งกับตั้งกันท่านไม่มีในหัวใจของท่านผิดกันไหม กับพวกสัตว์โลกทั้งหลายที่มีแต่กิเลสเป็นฟืนไฟเผาไหม้กันทั่วโลกดินแดน และท่านผู้ ชำระกิเลสตัวเป็นฟืนไฟออกจากจิตใจเมื่อแล้วจนใจกลายเป็นใจที่มหาวิมุตติมหานิพพานเป็นธรรมชาติแล้วท่านอยู่ที่ไหนท่านก็เป็นสุขหมดท่านไม่มีคำว่ากลัวว่ากล้าอะไรเข้ามายุ่งเหยิงวุ่นวายนี่ทำเมื่อเราปฏิบัติแล้วจะเห็นประจักษ์ใจของผู้ปฏิบัติไม่ได้อยู่ในคำคาด ความคาดความหมายความด้นความเดานะอยู่กับการกระทำจริงตามทางของศาสดาที่สอนไว้แล้วด้วยสวากขาตธรรมต่างหากขอให้นำไปปฏิบัติอย่าอยู่เฉยๆวันหนึ่งคืนหนึ่งมีแต่ลมหายใจมันเป็นสาระอะไรสัตว์ก็ตายได้คนก็ตายได้ความดีไม่สนใจไม่เกิดประโยชน์อะไรนะใครจะยกยอว่าเท่าฟ้ามันก็มีแต่ลมปากเท่าฟ้าฟ้าอยู่ไหนก็ไม่รู้คนผู้ที่ตายจะจมคือเรามันมีความหมายอะไรใครยกย่องอะไรเราเป็นผู้รับผิดชอบเราเราต้องตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติต่อตัวของเราให้สมกับว่าเราเกิดมาพบพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาที่เลิศเลอสุดยอดแล้ว ผู้มาเกิดมาพบพุทธศาสนาที่ไม่เคารพนับถือก็เป็นกรรมของสัตว์เขาก็เป็นอย่างนั้นแต่เรายังมีความเคารพเลื่อมใสในพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาชั้นเอกแล้วไม่ปฏิบัติไม่ได้ต้องปฏิบัติให้ตัวเป็นคนดีมีศักดิ์ศรีดีงามภายในจิตใจป่าช้าอยู่ที่ไหนไม่สนใจลมหายใจขาดแล้วทิ้งพวกไปเลยนี่คือพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านบำเพ็ญท่านพอแล้วด้วยจิตตภาวนา จากคุณงามความดีทั้งหลายที่ท่านสร้างมาการให้ทานท่านก็สร้างเต็มเม็ดเต็มหน่วยคือความดีงามหนุนจิตใจ การรักษาศีลการเจริญเมตตาภาวนาล้วนแล้วตั้งแต่เป็นการกุศลก็ท่านก็สร้างมาหนุนจิตใจไปโดยลำดับจนกระทั่งถึงจิตใจแก่กล้าสามารถด้วยการสร้างความดีทั้งหลายแล้วหลุดพ้นจาก กิเลสโดย ประการทั้งปวงไม่มีอะไรเหลือเลยนั่นคือผู้สิ้นทุกข์ ธาตุขันธ์จะเป็นอยู่เป็นเหมือนโลกก็ไม่มีปัญหาอะไรการเจ็บไข้ได้ป่วยปวดหัวต่อร้อนนี่เป็นเรื่องสมมุติในธาตุในขันธ์มีเหมือนโลกแต่จิตใจของท่านไม่ยึดไม่ถือไม่หนักไม่หน่วงไม่มีอะไรจะไปแทรกในจิตใจของท่าน ให้กระทบกระเทือนให้เอ็นเอียงไปได้เลยเพราะใจที่บริสุทธิ์เต็มที่แล้วพ้นจากความเอ็นเอียงทั้งหลาย กฎอนิจจังไม่มีในจิตของพระอรหันต์ความทุกข์แม้นิดหนึ่งเม็ดหินเม็ดทรายก็ไม่มีเพราะเรื่องเหล่านี้เป็นสมมุติขาดสะบั้นลงไปหมดเหลือแต่ธรรมธาตุที่บริสุทธิ์ล้วนๆเท่านั้นนี่แหละจิตดวงเนี้ยที่ว่าไม่ตายพอลมหายใจขาดแล้วธรรมชาติที่บริสุทธิ์ซึ่งครองขันธ์อยู่นี้เมื่อ ขันธ์นี้ขาดสะบั้นลงไปแล้วจิตก็ดีดผึ่งและเป็นธรรมชาตินั่นละธรรมชาติที่ว่าไม่เคยตาย ตั้งแต่ไปตกนรกทั้งๆที่มีกิเลสอยู่มีทุกข์เต็มหัวใจถูกความทุกข์ทรมานบีบบี้สีไฟทุกข์แสนสาหัสก็ไม่ยอมชิบหายคือใจดวงนี้เมื่อหมดสภาพมาแล้วฟื้นตัวขึ้นมาสร้างคุณงามความดีจนกระทั่งถึงที่สุดจุดหมายปลายทางบริสุทธิ์พุทโธแล้วกลายเป็นธรรมธาตุหายไปไหน นี่แหละธรรมธาตุนี่แหละเป็น เป็นธรรมที่ครอบโลกธาตุเป็นอันนี้นี่ออกจากธรรมทั้งนั้นออกจากธรรมพระพุทธเจ้าที่ค้นพบธรรมนี้มีมาดั้งเดิมแต่ไม่มีใครสามารถค้นพบคนหูหนวกตาบอดนิสัยวาสนาอาภัพไปค้นพบธรรมเลิศเลอนี้ได้ยังไง ต้องเป็นพระพุทธเจ้าผู้เป็นนักเสียสละทำบุญให้ทานทุกด้านทุกทาง จนกลายเป็น ศาสดาเอกขึ้นมาเพราะอำนาจแห่งความดีทั้งหลาย มากต่อมากพอกพูนหนุนท่านพระองค์ขึ้นไปจนได้ตรัสรู้ขึ้นมานี่แหละศาสดาเอกเป็นที่ตายใจได้ของพวกเราทั้งหลายจึงขอให้พากันยึดกันถืออย่าอยู่ไปกินไปนอนไปเพลิดเพลินไปเฉย